สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้จะมาเจาะลึกเหตุการณ์พิเศษพิเศษ ของชาวราศีกันย์นะครับว่าครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้ชาวราศีกันย์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับผมจะพยากรณ์จากไพ่ตัวเลขแล้วก็ไพ่ ยิปซีพยากรณ์นะครับ อธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะครับชาวราศีกันย์ครึ่งเดือนหลังนี้ดวงดีมีโชคขอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมา รู้เห็นตามความเป็นจริงจากไพ่พยากรณ์นะครับถ้าดวงดีมีโชคไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอดแดงหรือ10แดงเอดก็คือตัว A นะครับถ้าดวงดีมีโชคขอให้ท่านได้เอดแดงหรือ10แดงดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดสิ่งใดควรที่จะระมัดระวังสิ่งใดก็ขอให้ไพ่พยากรณ์ขึ้นมาเอดดำหรือ10ดำเอดก็คือตัว A นะครับ1 2 3 4 5ครบ6ใบแล้วนะครับทุกท่านของชาวราศีกันย์นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลังนี้มาเจาะประเด็นพิเศษพิเศษกันดูนะครับว่าควรที่จะระมัดระวังสิ่งใดทิศทางดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ6ใบนี้นะครับออกมาจากคำพยากรณ์เรียบร้อยแล้วดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนา6ใบนี้ขอให้ท่านได้เอดแดงหรือ10แดงดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายที่ขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำนะครับมาดูกันตำแหน่งบุคคลขึ้นมาเลยนะครับคิงนะครับขึ้นมาบุคคล ชาวราศีกันย์อาจจะคิดมากหน่อยนะครับยิ่งถ้าท่านเป็นราศีกันย์คุณผู้ชายนะครับตำแหน่งนี้คิงขึ้นมาอาจจะมีความคิดมากกังวลเกินกว่าเหตุความเครียดหรือท่านอาจจะคิดเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านของท่านก็ได้นะครับว่าตำแหน่งของคิงเปรียบเหมือนตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมีความกังวลถ้าท่านใดเป็นคุณแม่บ้านอาจจะมีความคิดมากกังวลเกี่ยวกับพ่อบ้านมากขึ้นนะครับหรือหลายสิ่งหลายอย่างต้องรอคอยการจัดการการสะสางนะครับดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอดดำ10ดำนะครับในตำแหน่งนี้ผมทำนายกรณีแรกท่านถ้าเป็นราศีกันย์ถ้าท่านเป็นคุณผู้ชายเองเลยราศีกันย์ระวังดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดอาจจะมีความเครียดความคิดมากมากมายเอดดำคิดมากเกินกว่าเหตุนะครับแต่ถ้าท่านเป็นราศีกันย์คุณผู้หญิงจะเกิดเดือนกันยายน ราศีกันย์ลัคนากันย์ก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับถ้าท่านเป็นคุณผู้หญิงนะท่านอาจจะมีความคิดมากกังวลเกี่ยวกับพ่อบ้านหรือพ่อบ้านท่านอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือ มีเรื่องทุกข์ใจกังวลที่ต้องสะสางนะครับ เลข5เป็นเกี่ยวกับตำแหน่งของดาวพฤหัสคือการคิดการจัดการค่อนข้างเยอะนะครับดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำ10ดำขึ้นมาเอ็ดดำ9ดำเลยนะครับท่านใดที่เป็นราศีกันย์อาวุโสหน่อยหรือ มีคุณพ่อคุณแม่เน้นว่าเป็นคุณผู้ชายนะครับ ราศีกันย์ระวังคุณพ่อท่านหรือญาติผู้ใหญ่อาจจะมีเรื่องคิดมากกังวลหรือทุกข์ใจหรืออาจจะไม่ค่อยสบายก็ได้นะครับใบนี้นะราศีกันย์ค่อนข้างที่จะระมัดระวังในครึ่งเดือนหลังหน่อย แต่ก็จะมี <coughs> เจ็ดแดงก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็คือการเปลี่ยนแปลงการจรการเดินทางการโยกย้าย ถ้ารู้สึกว่าคิดมากนอนไม่หลับไม่ค่อยสบายใจอะไรต่างๆผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับแนะนำว่า แก้เคล็ดในการย้ายที่นอนหรือสลับที่นอนเคยนอนฝั่งซ้ายก็นอนฝั่งขวาหรืออาจจะมีนอนข้างนอกห้องสลับไปสลับมาก็ได้ <coughs> พลังงานเจ็ดแดงนะครับก็คือพลังงานดาวเสาร์อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสลับตำแหน่งบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะเดินทางไกล เดินทางไปวัดไปวาก็ได้นะครับก็จะทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงได้พลังงานดาวเสาร์ต้องคือจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นถ้าอยู่กับที่นิ่งๆนี่คือ คิดเรื่องเก่าๆวนเวียนวนเวียนอยู่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะครับเอ็ดดำเก้าดำยิ่งอยู่กับที่เขาเรียกว่าภาษานี่ก็ว่าจมอยู่กับความคิดเดิมๆหรือท่านอาจจะมุมกลับนะครับท่านอาจจะหลุดพ้นในการคิดแต่เรื่องเก่าๆย้ำคิดย้ำทำ แล้วท่านก็จะพลิกผันคิดได้ว่าสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ที่มันคิดแล้วมันไม่สามารถที่จะจัดการได้เราก็อาจจะต้อง จัดการก็คือเอาออกจากความคิดเรา รับรู้แต่ไม่เอามารู้สึกนะครับและพลังงานดีๆคือต่างๆก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีเช่นกันเหมือนชาวราศีสิงห์ก็ได้กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับใบนี้ <coughs> ในกรณีมุมกลับท่านใดที่ มีญาติผู้ใหญ่หรือท่านที่เป็นราศีกันย์คุณผู้ชาย เจ็บป่วยมีเคราะห์หรือคิดมากอยู่ถ้าท่านอาจจะย้ายตำแหน่งสลับที่นอนหรือว่าจัดพลังงานความเปลี่ยนแปลงในห้อง โยกย้ายบางสิ่งบางอย่างดูให้มีเป็นพลังงานเคลื่อนไหว สิ่งที่เป็นปัญหาหรือเป็นทุกข์ใจอยู่หรือเจ็บป่วยอยู่ ก็อาจจะดีขึ้นมากมายกับร้ายกลายเป็นดีเช่นกัน สิ่งที่อาจจะเหมือนว่าบางท่านกินยารักษาโรคหรือเจ็บป่วยมานานแล้วก็พอขยับเปลี่ยนทิศทาง อาจจะได้ย้ายที่รักษาใหม่ก็ได้หรืออาจจะได้ย้าย จัดห้องใหม่ทำบางสิ่งบางอย่างพลังงานการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายยิ่งมีความเปลี่ยนแปลงมากพลังงานความโชคดีก็จะมีมากขึ้นนะครับใบนี้นะรู้สึกว่าข้างบนตำแหน่ง7ก็คือจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ผมจะทำนายว่าครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีกันย์จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนจากเรื่องที่คิดมากจากเรื่องที่กังวล <coughs> จากสภาวะที่เจ็บป่วยอยู่ต่างๆ ก็จะสามารถเหมือนมี แสงสว่างชัดเจนเข้ามาในดวงชะตาของเราให้เราสามารถจัดการคลี่คลายปัญหาสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อาจจะอยู่ในภาวะที่อึมครึมมานาน แล้วพอเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ก็รู้สึกว่า ความชัดเจนต่างๆเริ่มดีขึ้น ทิศทางความโชคดีต่างๆก็เริ่มดีขึ้น จากที่เคยคิดมากกังวลของชาวราศีกันนะ เหตุการณ์ของท่านก็จะเริ่มรู้สึกว่า โปร่งโล่งสบายนะครับ ปัญหาทุกปัญหามีทางออกนะ ถ้า เหมือนการเทน้ำลงพื้นดินนะครับ ถ้าเราไม่มีข้อแม้เงื่อนไขใดๆต่างๆนะครับ น้ำย่อมมีทิศทางการไหลน้ำการไหลไป ถ้าเทลงพื้นปุ๊บบางคนตั้งเงื่อนไขต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็ ถ้าตั้งแล้วถ้าเราทำไม่ได้ หรือว่ามันยากเกินกำลังที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่าง เมื่อเทน้ำลงพื้นดินน้ำก็จะไปตามวิถีของบุญและกรรมต่างๆนะครับ มาดูกันว่า 6 ใบนี้นะครับของชาวราศีกันย์นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในไพ่พยากรณ์นะครับ 1 2 3 4 5 6 ใบนี้นะครับ ครบ 6 ใบแล้วนะครับ ออกพรรษาแล้วนะครับ อาจจะโชคดีหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้ ขั้นจบเจ็บป่วยอยู่กับเอ็นดำก้าวดำก็จะพลิกฟื้นกับร้ายกลายเป็นดีนะครับ ราศีกันเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเจาะลึกในดวงชะตา นี่คือความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือไพ่ราชินีถือดาบนะครับ การตัดสินใจ อะไรที่ค่อนข้างมีความชัดเจนในตัวเอง ท่านมีหลักแห่งใจ ท่านมีเส้นทางที่จะเดินอย่างชัดเจน ปัญหาบางอย่าง จัดการสะสางได้ลงตัวก็ได้นะครับ สี่ไม้เท้าความสุขความสำเร็จของท่านนะครับ ทุกท่านที่เป็นราศีกันเดือนกันยาก็ได้หรือลัคนากันนะครับ นี่คือไพ่สี่ไม้เท้าความสุขความสำเร็จ เมื่อ ดวงชะตาคนเราเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง เหตุการณ์ปกติทุกอย่างค่อนข้างดี เมื่อมีปัญหาเปรียบเหมือนมีเมฆเข้ามาบังบดบังดวงอาทิตย์ แล้วเมฆนั้นก็ถูกสลายออกไปด้วยสติปัญญาของท่าน แล้วดวงอาทิตย์ก็กลับมาสว่างเหมือนเดิม อุปมาเปรียบเหมือนดวงชะตาของชาวราศีกันนะครับ อุปมาเปรียบเหมือนก้อนเมฆที่ไม่มาบดบังแสงแห่งอาทิตย์แล้ว อย่ากังวลนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะว่าไพ่ความสำเร็จของท่านอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับสี่ไม้เท้า การรอคอยข่าวสารบางสิ่งบางอย่าง การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างว่าจะเลิกบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดี ถ้าคิดว่าจะเริ่มต้นทำดีความดีก็เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับสี่ไม้เท้านี่คือความสำเร็จความสมปรารถนา รอคอยข่าวสาร สิ่งดีๆก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับใครรอคอยว่า ถ้าเป็นราศีกันคนหนุ่มสาวรอคอยว่าจะมีคนรักมา ที่พูดไว้ตามสัญญาหรือเปล่าออกพรรษาแล้วจะมาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่นี่คือความสุขความสำเร็จความโชคดีของท่านนะครับ สี่ไม้เท้าไม่พอสี่ถ้วยนะครับสิ่งต่างๆของท่านนะครับโชคหลั่งไหลมาแล้วก็เมื่อปัญหาเก่าๆถูกจัดการสะสางได้อย่างค่อนข้างดียอดเยี่ยมนะครับท่านอาจจะมีความคิดเริ่มต่างๆแม้กระทั่งภาระการเงินเบาบางลงไปท่านอาจจะมีช่องทางในการหาทรัพย์ทำเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับตัวตนของท่านนะอย่างน้อยท่านก็มีตำแหน่งของคิงราชาถือถ้วยทองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูมีบางคนคอยดูแลท่านอยู่ก็ได้หรือบุคคลที่นึกถึงแล้วท่านก็อุ่นใจสามารถจัดการช่วยเหลือท่านได้อาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องให้ ตัวเลขการเงินมาแต่ว่ารู้สึกว่าปรึกษาได้หรือว่ามีหลักแห่งใจก็ได้นะครับชาวราศีกันนะ โชคลาภของท่านมีอยู่นะครับสามเหรียญมีมาเรื่อยๆนะครับแต่ราศีกันขึ้นมา2ดาบนี้2ก็คืออาจจะเป็นเลขท้าย2ตัวนะครับ2ตัวเกี่ยวกับ เลขของคู่รักท่านก็ได้นะครับสี่ไม้เท้าเลขเกี่ยวกับดาวคู่รักท่านก็ได้นะครับหรือบ้านเลขที่ของคู่รักท่านก็ได้ถ้าท่านอยู่ร่วมกันก็คือเป็นเลขท้าย2ตัวเมื่อหมดกลางคืนคือเอ็ดดำเก้าดำหมดไปก็จะถึงเวลาแห่งความกลางวันเมื่อดวงอาทิตย์ไม่มีเมฆมาบดบังแสงแห่งอาทิตย์แล้วเหมือนจิตใจเราไม่มีสิ่งรบกวนในการที่ทำให้เราคิดมากวุ่นวายการจัดการสัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลาสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็ข้อที่3ในบทโอวาทปาริโมกข์นะครับสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบทุกวันเราก็ควรที่จะมีเวลาในการชำระจิตชำระจิตคือจิตเราไปรับรู้เรื่องต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างบางคนยิ่งคิดมากเครียดแล้วก็ยิ่งเจอปัญหาก็คิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆเปรียบเหมือน ดวงอาทิตย์ที่สว่างสว่างคือดวงใจคือจิตใจของตัวเรานะครับแล้วก็เมฆก็มาบังก็ยิ่งคิดมากหนักใจก็ยิ่งมืดมิดมืดมิดแล้วก็ต้องรู้จักการจัดการชำระจิตของเรา ปัญหาภายนอกเราไม่สามารถจัดการควบคุมได้ แต่เราสามารถจัดการจิตใจเราได้แล้วก็ ต่อสู้ลุยกับความเป็นอยู่ตามอัตภาพแต่ละท่านที่เป็นอยู่ ให้รักษาใจไว้ให้ดีนะครับใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเราให้รักษาใจแล้วก็รักษากายรักษาวาจารักษากายวาจาใจให้อยู่เรียบร้อยทางโลกก็เป็นอีกเรื่องของทางโลกปัญหาต่างๆก็ทุกคนก็มีเป็นแบบทดสอบของแต่ละบุคคลยังไง ผมว่านะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยมาพยากรณ์ว่าสิ่งที่ท่านกังวลว่าจะผ่านพ้นหรือเปล่านี้ท่านก็สามารถผ่านพ้นได้และมีความสุขมีความสำเร็จนะครับ หรืออาจจะเป็นเลขที่บ้านท่านตัวเลขของคู่รักท่านก็ได้นะครับ2ตัวเลขท้ายติดไว้สักใบหนึ่งก็ได้ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมโกโก้พ่อมดน้อยด้วยนะครับ ช่องพยากรณ์น้องใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ